คอมพิวเตอร์และการบำรุงรักษา เสนอคุณครูสุริยา งานลม บทที่ 1 หลักการทำงานของระบบคอมพิวเตอร์และอุปกรณ์ต่อพ่วงระบบคอมพิวเตอร์ ระบบคอมพิวเตอร์ หมายถึง องค์ประกอบหลักที่ทำให้เครื่องคอมพิวเตอร์ทำงานได้อย่างสมบูรณ์ ซึ่งระบบคอมพิวเตอร์ประกอบด้วย 4 ส่วนคือ 1. ฮาร์ดแวร์ คืออุปกรณ์หรือชิ้นส่วนของคอมพิวเตอร์ 2. ซอฟต์แวร์ คือโปรแกรมหรือชุดคำสั่ง 3. พีเพิลแวร์ คือบุคคลที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการทำงานของคอมพิวเตอร์ 4. ข้อมูล คือรายละเอียดข้อเท็จจริง ซอฟต์แวร์ หมายถึง ส่วนที่ทำหน้าที่คำสั่งใช้ควบคุมการทำงานเครื่องคอมพิวเตอร์ ซอฟต์แวร์จะแบ่งออกประเภทใหญ่ๆ ได้ 2 ประเภทคือ ซอฟต์แวร์ระบบและซอฟต์แวร์ประยุกต์ บทที่ 2 การประกอบเครื่องคอมพิวเตอร์ 1. เครื่องมือที่ใช้ในการประกอบคอมพิวเตอร์ 1.1 ไขควงปากแบนและไขควงแฉก เพื่อใช้ในการยึดไขน็อตต่างๆ 1.2 คีบสำหรับจับน็อต 1.3 ถาดใส่น็อต 1.4 สายรัดสำหรับเก็บสายไฟให้สวยงาม 1.5 ซิลิโคน ขั้นตอนในการประกอบเครื่องคอมพิวเตอร์ 1. ประกอบ CPU และแรมลงในบอร์ด 3. ต่อสายไฟสัญญาณต่างๆ ภายในเครื่อง 4. ติดตั้งฟลอปปี้ฮาร์ดดิสก์และไดรฟ์ CD-ROM 6. ปิดเคส 7. ต่ออุปกรณ์ภายนอก 8. ติดตั้งอุปกรณ์เพิ่มเติม บทที่ 3 การติดตั้งโปรแกรม ซอฟต์แวร์แบ่งออกเป็น 2 ประเภทคือ โปรแกรมสำเร็จรูปและโปรแกรมปฏิบัติ บทที่ 4 การบำรุงรักษาคอมพิวเตอร์และอุปกรณ์ 2. วิธีการดูแลรักษาคอมพิวเตอร์อย่างถูกวิธีในส่วนอุปกรณ์ฮาร์ดแวร์ 1. เลือกสถานที่วางคอมให้ถูกหลัก 2. ไม่ควรปล่อยให้คอมพิวเตอร์สกปรกหรือมีฝุ่นเกาะมากเกินไป 3. วิธีดูแลรักษาคอมพิวเตอร์อย่างถูกวิธีในส่วนของอุปกรณ์ซอฟต์แวร์ 1. ควรจัดระเบียบข้อมูลภายในเครื่องคอมให้เป็นหมวดหมู่ 2. ข้อมูลหรือโปรแกรมที่ไม่ใช้งานแล้วควรลบทิ้งออกจากคอมพิวเตอร์ บทที่ 5 การตรวจสอบและกำจัดไวรัส ไวรัสคอมพิวเตอร์แบ่งออกเป็น 5 ประเภทดังนี้ 1. บูตไวรัส 2. ไฟล์ไวรัส 3. มาโครไวรัส 4. หนอน 5. มาโทรจัน การกำจัดไวรัส 1. เมื่อแน่ใจว่าเครื่องติดไวรัสแล้ว ให้ทำการแก้ไขด้วยความใคร่ครวญและระมัดระวังอย่างมาก 3. เรียกโปรแกรมจัดการไวรัสขึ้นมาตรวจหาและทำลายให้โปรแกรมตรวจจับไวรัส สมาชิกในกลุ่ม 1. นายธีรชัย พันโคกวด 2. นางสาว Mesa Bumueangpak 3. นางสาวพิมพิชา น้อยบำเหน็จ แผนกคอมพิวเตอร์ธุรกิจ จบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ